สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียน เลี่ยมรูปถ่ายกันนะครับ ขั้นตอนแรกของการเลี่ยมรูปถ่ายนะครับ เราก็จะมาเปิดบล็อกตัวผู้กันก่อน บล็อกตัวผู้ก็จะได้จากรูปถ่ายนะครับ แล้วก็วาดนะครับให้ชิดขอบรูปถ่าย วาดใส่แผ่น 2.5 มิลนะครับ แล้วก็เลื่อยนอกเส้นนะครับ เลื่อยนอกเส้นออกมาเลย ทีนี้เราก็จะ เลื่อยออกมาแล้วนะครับ เราก็จะ ได้ไม่ถึงเส้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งตะไบนะครับ หรือใช้วิธีนี้นะครับ ก็จะไวนะครับ ใช้วิธีเจียเอานะครับ ถ้าเจียแม่นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็จะมา เก็บด้วยกระดาษทรายนะครับ ให้ขอบเรียบเนียนนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำขั้นตอนที่2ครับ ทำบล็อกตัวเมียนะครับ นำบล็อกตัวผู้ลงมาวางวาดเพื่อสร้างบล็อกตัวเมียนะครับ อันนี้จะเป็น ดินสอนะครับ ช่วยวาดนะครับ ให้เราได้ช่องไฟ1มิลนะครับ โดยการ ปรับหัวของดินสอนะครับ เขาจะมีขอบกั้นระยะให้เรานะครับ เราก็จะมาเลื่อยนะครับ รอบนอกนะครับ ก็ฝึกเลื่อยเส้นไว้นะครับ เวลาเราฝึกเลื่อยเส้นไว้บ่อยๆนะครับ เราจะเลื่อยได้แม่นนะครับ แล้วงานของเราก็จะทำได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากเลื่อยออกมานะครับได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมรอบนอกนะครับ ก็จะมาเจาะรูนะครับ ใช้สว่านเจาะรูนะครับ ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราก็เลื่อยด้านในนะครับ แต่งตะไบให้ได้เส้นนะครับ แต่งตะไบให้ได้เส้นปุ๊บ เราก็จะได้ช่องไฟ1มิลนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่2นะครับ คือบล็อกตัวเมียนั่นเองนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่3นะครับ แล้วก็นำรูปนะครับ รูปถ่ายลงมาวางวาดด้านในนะครับ วาดชิดขอบรูปนะครับ แล้วก็แต่งพื้นที่นะครับ ด้านข้างด้านล่างนะครับ เหลือพื้นที่ไว้ประมาณ1เซนนะครับ ด้านบนเหลือไว้เซนครึ่งนะครับ เพื่อไว้แต่งหูบัวนะครับ ก็จะประมาณทรงนี้นะครับ จะวาดเป็นทรงสามเหลี่ยมด้านบนนะครับ แล้วก็ พยายามฝึกเลื่อยเส้นนะครับ เราจะได้แม่นเส้นนะครับ แล้วก็จะเลื่อยได้เร็วนะครับ หลังจากเลื่อยออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจาะรูด้านในเลื่อยนะครับ ทำเหมือนบล็อกตัวเมียนะครับ เก็บด้วยตะไบขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ แล้วก็จะมาชักใส่ด้วยผ้านะครับ ใส่ แกนกลางด้านในของเรานะครับ ทำให้ ขอบด้านในใสวิ้งนะครับ ก็ใช้ไข่ปลาวาฬถูกับผ้านะครับ จะเป็นเสื้อยืดนะครับ คอตตอนนะครับ เสื้อที่ซับน้ำได้ดีนะครับ จะขัดได้ใสดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ได้แกนกลางมาแล้วนะครับ เราจะตัดแผ่น1มิลนะครับ ให้เท่ากับแกนกลางของเราเลย เพื่อเดินน้ำยาปิดด้านหลัง แบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีเสียบ2ใบมีดนะครับ เสียบ ด้านหัวและด้านท้ายนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยา ลูดเข็มขึ้นไปนะครับ ให้เต็มทุกสัดส่วนนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องทำให้ไวนิดนึงนะครับ จะเห็นน้ำยานะครับ ที่ไม่เต็มที่เป็นฟองด้านในแบบนี้นะครับ ช่วงที่เราเติมน้ำยาไปใหม่ๆนะครับ เรารีบหนีบกิ๊บเลยนะครับ กิ๊บนะครับจะไปกดทับนะครับทำให้ รีดนะครับฟองอากาศออกไปนะครับ จะทำให้น้ำยาของเราเนียนนะครับ นี่นะครับเราใช้เหล็กงัดไปตรงจุดที่มีฟองนะครับปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับแล้วก็หนีบกิ๊บนะครับกิ๊บก็จะไปกดทับนะครับจะรีดฟองออกให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีฟองด้านในนะครับ อันนี้นะครับผมทำให้ดูนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับมีฟองนะครับแล้วก็ ใช้กิ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะไล่หนีบนะครับหลายๆตัวหน่อยนะครับเพื่อให้ช่วยกดทับรีดฟองให้ออกไปให้หมดนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะมาจัดระเบียบกิ๊บนะครับหนีบนะครับ ให้เต็มทุกสัดส่วนนะครับทุกพื้นที่เลยนะครับนี่นะครับก็ไปทิ้งไว้ให้แห้งนะครับจากนั้นนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมา เอารูปถ่ายนะครับใส่ไปนะครับด้านในแล้วก็ตัดแผ่น1มิลอีก1อันนะครับให้เท่ารูปถ่ายนะครับนี่เพื่อที่จะมาประกบนะครับเข้าไปในรูปถ่ายนะครับเราจะยัดเข้าไปแบบฟิตๆเลยนะครับขั้นตอนนี้เราก็ ควรจะแต่งนะครับแผ่นอะคริลิก1มิลนะครับให้กดลงไปได้แบบพอดีพอดีนะครับ ให้ฟิตพอดีพอดีนะครับอย่าหลวมจนเกินไปแล้วก็อย่าแน่นจนเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแกนกลางเราจะโก่งนะครับ หลังจากที่แต่งได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกดฝาหน้าครับใช้แกนกลางนะครับมาวัดแผ่นอะคริลิก1มิล อีก1ชิ้นนะครับ เพื่อไปกดฝานะครับมาเดินฝาหน้าอันนี้ฝาหลังเราเดินเรียบแล้วก็กันน้ำได้แล้วนะครับก็จะเป็นหน้าโป่งหลังเรียบนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็นำบล็อกตัวผู้บล็อกตัวเมียนะครับมาใส่แท่นนะครับ วางให้ได้ช่องไฟก่อนนะครับแล้วก็จะใช้คันโยกสับนะครับเขาจะดูดบล็อกตัวเมียขึ้นไปแบบนี้นะครับเพราะว่าผมติดกาว2หน้าไว้ด้านบนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ปิ้งแผ่น1มิลนะครับวางให้กระเถิบขึ้นบนนิดนึงนะครับจะได้มีพื้นที่ในการแต่งหูบัวครับยังวิ่งมาไม่ถึง
แล้วก็เอาจากข้างล่างก่อนป่ะ
ใช่แล้วก็เติมล่าง เอาใบมีดออกแล้วก็เติมล่างก่อน เติมน้ำยาด้านล่าง โอเคเต็มดีแล้วก็หนีบ2ตัวก็ได้นะข้างล่าง เพราะพื้นที่มันใหญ่ พื้นที่มันเยอะ ที่มันเยอะแล้วก็หนีบ2ตัวไป หนีบให้ชนขอบอย่างนั้นนะถูกต้องเลย อันนี้ก็เตรียมมาเดินด้านบนทีนี้ ก็ชักใบมีดออก ก็เติมเลย เติมให้มันเต็มทุกสัดส่วนเลย เสียบเข้าไปหาช่องเสียบเข้าไปแล้วก็เติมเข้าไป เติมให้เต็ม น้ำยาจะเดือดอย่างนั้นเห็นไหมเห็นไหม ช่างมัน แล้วก็หนีบตรงที่มันเดือดก่อน หนีบเข้าไป ด้านบนน้ำยายังไม่เต็ม เติมอีกหน่อย เติมให้เขาเต็ม เติมให้เขาเต็มแล้วก็ค่อยหนีบ นี่ อย่างนั้นแหละ ก็หนีบคู่ พยายามหนีบคู่ไว้ได้ แจ๋ว อย่างนี้แหละถูกต้อง ตามสเต็ป ใช่ ถูกต้องเลยนะ จัดระเบียบกิฟให้ดี นะ องค์นี้องค์ใหญ่ ใช้กิฟเยอะเลยเห็นไหม แต่ดีนะ ดีนะ จัดระเบียบกิฟโอเคเลย สวย ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยว ก็ขัดเลย
ต้องแช่น้ำหน่อยเพื่ออ้อแสดงว่ากันน้ำจริง
แช่น้ำหน่อย กันน้ำจริง จะได้รู้ว่ากันน้ำจริงเปล่า โอเค ก็ขัดให้หมดแล้วก็เดี๋ยวไปเช็ด แล้วก็เตรียมเจาะรู แล้วก็ส่งงานรับตังค์